เราเริ่มจากการตั้งคำถามที่เรียบง่ายและได้ Impact ความสุขในวันทำงานมาจากไหน
ถ้าผู้คนสามารถส่งต่อความสุขให้แก่กันและกันได้ จะก่อให้เกิดพลังความร่วมมือและสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ ที่ KingBridge Tower พวกเราเชื่อในเรื่อง Synergy ซึ่งจะทำให้การสร้างอาคารสำนักงานแห่งนี้เต็มไปด้วยความร่วมมือที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้อย่างทวีคูณ เราไม่ได้แค่ต้องการออกแบบพื้นที่ทำงาน เป้าหมายสูงสุดของเรา คือการสร้างสรรค์พื้นที่ให้ทุกคนอยู่แล้วยิ้ม จนเกิดเป็น well-being for well-working
จุดเริ่มต้นของการออกแบบคือเราต้องการใช้คอนเซปต์คำว่า passive design คือการอยู่ร่วมกับกายภาพของอาคารและธรรมชาติ เพราะฉะนั้นการที่อาคารสอบขึ้นมันเป็นการลดแรงปะทะของลม ตัวอาคารจะมีฟินแนวนอนที่ยื่นออกมา เพื่อเอาไว้บังแดด เราออกแบบกระจกให้มีขนาดกว้างและสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยเพราะว่าสะพานภูมิพลคือวิวหลักของเรา แม่น้ำคือวิวที่ 2 สิ่งที่ 3 คือแสงธรรมชาติ เราพยายามให้คนไปนั่งใกล้ชิดกับวิวและธรรมชาติให้เยอะที่สุด โดยที่เขาสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ไม่ร้อน Canteen คือหนึ่งใน element นั้นที่มันเป็น highlight of the day ของพนักงานออฟฟิศ การที่ดึง canteen ขึ้นมาอยู่ชั้น 3 เนี่ยในระดับที่มันเห็นวิวแม่น้ำและวิวสะพานภูมิพลที่เวลาคนเขามาใช้ชีวิตรวมกัน เขาได้แลกเปลี่ยนเขาได้คุย มันคือ 1 ชั่วโมงที่มีมูลค่ามา fulfill กับความรู้สึกของพนักงาน เรามีชั้นสวนที่เป็นเหมือน Sky Garden มันจะมีโซนอันหนึ่งที่เราเรียกว่า Walk and Talk เป็นพื้นที่ที่เราให้คนในออฟฟิศในอาคารเนี่ยลงมาใช้เพื่อได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ การที่เรามี provide ห้องประชุมไว้ค่อนข้างเยอะ เรามีตั้งแต่ห้องประชุม 6 คนจนกระทั่งถึง auditorium ที่จุได้100 คน หรือห้อง ballroom จัดอีเวนต์ทุกอย่างได้หมด จะมีพื้นที่ retail ชั้นหนึ่งเราออกแบบให้เป็นลานกิจกรรมกว้างๆเราจะไม่ได้ออกแบบให้รู้สึกว่าคุณเดินเข้าไปในห้างแต่คุณเดินเข้าไปใน space ที่มีกิจกรรม เพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่คือความสุขเล็กๆที่เรากำลังมองว่าตอนจบที่เขาเดินออกไปตอน 5-6 โมงเย็นเนี่ยจากตึกเนี่ยเขาต้องมีรอยยิ้ม
เรายังได้ร่วมงานกับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อสะท้อนความตั้งใจของ KingBridge Tower ที่อยากให้ทุกคนที่อยู่ในอาคารแห่งนี้มีความสุข นับเป็นการปักหมุดความ synergy เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมให้แก่ย่านพระราม 3 ที่ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังจุดต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
เพราะทุกตารางนิ้วของ KingBridge Tower ตั้งใจจะเติมเต็มทุกชีวิต ทุกความฝัน สร้างรอยยิ้มและเติบโตไปด้วยกัน KingBridge Tower.